เล็บใครที่มีเป็นเส้นสีดำเป็นแนวดิ่งแบบนี้นะคะ ต้องระวังภาวะมะเร็งค่ะ สีดำที่อยู่ใต้เล็บแบบนี้นะคะ บางส่วนเนี่ยอาจจะเป็นแค่ไฝค่ะ แต่ที่น่ากลัวคือมีความเสี่ยงถึง 50% ที่จะเป็นน้องมะเร็งได้ โดยเฉพาะถ้าเป็นที่นิ้วหัวแม่มือหรือว่านิ้วหัวแม่โป้งเท้า และนิ้วนั้นๆเคยมีการบาดเจ็บมาก่อนนะคะ แบบนี้ต้องไปพบคุณหมอ ล่าสุดนะคะ คุณแม่ชาว TikTok ก็ออกมาแชร์ว่าน้องนะคะ ตรวจพบว่ามีเส้นสีดำๆที่เล็บและสุดท้ายเจอว่าเป็นมะเร็ง ก็ได้ทำการตรวจกันอย่างละเอียดเลยนะคะ คุณหมอก็ได้ตัดเอาเนื้อร้ายออกนะคะ แล้วก็เหลือแต่เนื้อดีเอาไว้ โดยที่น้องเนี่ยตลอดการรักษาไม่มีการงอแงอะไรเลย มีแต่ให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่ วันนี้กลับไปสังเกตเล็บคนใกล้ตัวนะคะ มีใครเล็บดำเป็นแท่งยาวแบบนี้นะ ต้องรีบไปตรวจกับคุณหมอผิวหนัง หรือถ้าบางคนนะคะ มันยิ่งมีนูนหรือมีเลือดออกอะไรแบบนี้นะ ยิ่งต้องรีบไปเลยปล่อยไว้ไม่ได้ และถึงแม้ว่ามันจะไม่เป็นสีดำเป็นแค่สีน้ำตาลหรือเป็นขาวอ่อนๆนะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ใช่มะเร็ง ยังไงควรไปตรวจก่อนด้วยค่ะ ด้วยความห่วงใยจาก Lasikdrlookgade นะคะ